3 2สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดสดสดกว่าหน้าค่ะนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ที่การขายน้ำพริกแบบขายทำอย่างไรให้ขายดีจนมีออเดอร์
นี่
นี่น้ำพริกของใครคะ
อ้าวของคุณดาวดิน้ำพริกบ้านดาว
น้ำพริกบ้านดาวนี่คุณซื้อหรือได้ฟรีหรือยังไง
อ๋อคือเจอ
เจอมา
นี่สั่งออเดอร์เลย
สร้างออเดอร์กับดาวดิ
สั่งออเดอร์กับพี่ดาวเลยนี่
ว้ายกินได้เถื่อนะ
อะไรนะกินอะไรนะ
กินหลายเถื่อ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ภาษาอุดรมาเลย
นี่ สั่งคือว่าสั่งไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะ
สั่งจะเถื่อแล้ว
เป็นอาทิตย์แล้ว
กินแค่กินแล้วบ่เนี่ย
โอ้ยกินหนนึงเขาให้ไปซ่องปุกจัดร้อยจัดแมนจัด
บ้านบุกยามเอ้ยคือเป็นสันวะ
ร้อยจริงนี่ไอ้นี่นะปลาสลิดร้อยอย่างแรง
อ่ะแสดงว่าเราก็ขายงั้นน้องขายปลาสลิดกับพี่จะขายปลาอินทรีแต่เป็นภาษาบ้านตัวเอง1 2 3
นี่ปลาสลิดพี่น้องก็จัดร้อยนี่สั่งมา20ปุกจัดเองเอาไปกินเองนะถึงกันนี่บางที่เอาตั้งไว้นานเสียเอาไปให้คนอื่นกิน
พี่น้องป้องไปปลาอินทรีพี่น้องป้องไปหากินได้เลยมีสองรสชาติที่มวนที่แซ่บอีหลีพี่น้องป้องไปถ้าเจ้าอยากกินแล้วต้องสั่งถ้าบ่ได้สั่งก็บ่ได้สแต็ก
เอากินยังไงครับ กินยังไงนี่มันกินยังไงเนี่ย
กินแล้วก็
นี่ที่ยังนี่
นี่เป็นน้ำพริกบ้านดาว
น้ำพริกบ้านดาวที่เขาล่ำลือว่ากันอร่อยนักอร่อยหนา
เมนว่าอย่างแรกพี่น้องเออ
ไอ้โอ้
เดี๋ยว
แค่ดมข้างขวบก็น่ากินแล้ว
นี่ถ้าดมขนาดนี้เสิร์ฟไปเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
เอาไม่เท่าไรหรอกเท่านี้แหละ
ราคาเท่าไหร่กระปุกหนึ่ง
ราคาเท่า
ครับ
120
ปกติ400ปกติ400แต่วันนี้120
ใช่แล้วค่ะกินวันนี้อร่อยวันนี้
สั่งได้ที่ไหนคุณตุ๊กกี้
สั่งที่เลยค่ะนี่ค่ะพิมพ์คำว่าอินสตาแกรมว่าบ้านดาวน้ำพริกบ้านดาว
ถึงแต่หากว่าใครโหลดชุกว่าเอ๊ะพิมพ์อยากมาแต่ว่าก้อยแต่ก็อยู่นี่ทุกวัน
ใช่แล้วค่ะ
นี่สั่งไปกินบ้านนะ
นี่สั่งไปกินบ้าน
นี่ไม่ต้องกินหรอกเพราะถ้ากินแล้วพูดเก่งขนาดนี้ไม่ต้องกินหรอก
อย่าลืมนะครับน้ำพริกบ้านดาวนะครับน้ำพริกปลาอินทรีกินแล้วบินได้ครับ
ขอบคุณค่ะ